ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจสัพพังรสังเยปิเวสุนราสภาตตาหังกราทยโพธาอทเวสันินายกาสะพเพปเทนตามัยหังมาธะแกเต โมเนสราสิเสปเทติตโตไมหางโกทธัรมบุทวิโลจเนสังขกปเทติตโตไมหางอุเรสาพคุนากโรหทะเยเมอนุรตทตสาเรีโปทอจจธาเคนเอกนทานยอเป็นติภ ภาคัสเมงโมคัสลาดดจะวามะเกธาเขเนสวันเเมยหางอาสงคาณทาราโมโรกาสปอจามหานามมอุภาสงวามาโสตะเกเกสารเตเตนททภาคัสเมงสุริยวะปภา ังการรอในเส้นนอเสริสามปานนสอพิตรมุนในปงขาวกกมารกาสโพ่แทรมาเฮเสเจตวัตโกสอไม่หังว่าท่านเนนิจังปเตธาสิกุนาการรอปนนออังก็เลยมารอจะอุปาเลนัน tā siwali tē ra pancha ime chát tā nalate tē ra ka mama se sa sītē si mahatera vī ra tān chēn la sa vā e te sītē ra, ra sa chalant tān si rá tē chê ná เโสสานเทตารตนังปุรตออาสิทาเขเนเมตสโนตักกาทัชฌาขังบาจโตอาสิวาเมอังคเลมาลังขังขันธ์วรปเรตตาจะอาตานาติยโสตักการอากาเสจทนาอาสิเสสาปา

วัตปันชาเรชินปันชาระมานตังเฮเวหารานตังมาเฮตะเลสัทธาปาเลนตมางสาแพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันตอสโคตอสราโคชินานุภาเวนะเจตุปาทวทามานุภาเวนะเจตั การสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปา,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 าลิตตจราระเมชนปัญชเรต